สวัสดีครับผม วันนี้ก็พบกันที่ร้านอาหาร Oshinei สาขาเชียงใหม่นะครับ ก็หลังจากที่เคยไปกินมาจริงๆก็เปิดมานานละก็กินมา ตอนนี้ก็ไม่ได้มานาน บรรยากาศก็ดีเหมือนเดิมอย่างที่เราเห็นกว้างขวางสวนกว้างขวาง ร้านอาหารวันนี้ก็เป็นเกี่ยวกับอาหารญี่ปุ่นนะ คนพอเราคิดถึงอาหารญี่ปุ่น คนบุฟเฟ่ต์เราก็จะคิดถึงปลาดิบเป็นอันดับต้นๆเนาะ ที่นี่ก็จะมีสามราคาหลักๆนะฮะ สองเก้าเก้า ห้าห้าศูนย์ แล้วก็พันกว่า
พัน กว่ากว่า
ซึ่งราคาพวกเนี้ยยังไม่รวมแวตรวมเปอร์เซ็นต์แล้วไม่รู้ละ อืมเรายังไม่ได้จ่ายนะ ก็ไม่รู้เหมือนกัน แต่แต่ที่ชอบที่นี่คือหนึ่งเลยคือปลา คุณภาพปลาจะจะปกติดี โอเคไหมแล้วก็การเสิร์ฟของเขาจะต่อเนื่อง มันจะไม่หยุด
ไม่มีการดึงเกม
ไม่มีการดึงเกมอ่าประมาณนั้นใช่
อ่า
ซึ่งตอนนี้เราก็ยังไม่ได้สั่งอะไรมาเป็นพิเศษเนาะเพิ่งมาถึงเนาะ โอเคครับ เดี๋ยวก็ขอสั่งก่อน เมื่อกี้เมื่อกี้ก็เขาผมมาถึงเขาก็จะให้เป็น
ครับผม
เป็นเมนูเป็นอะไรพวกนี้มาแหละ แต่ พอดีด้วยความเป็น เสียนิดนึงเนาะมาถึงก็ขอ คิว อาร์ code เขาเลย
ไม่
คิว อาร์ code เขา
เราเคยมาแล้วไง
โอเคครั้งเดียวครั้งเดียวก็
เออ ครั้งเดียว
สั่งอาหารได้เลย
ส่วนมากร้านบุฟเฟ่ก็จะเป็นอย่างเงี้ยเนาะเดี๋ยวนี้สั่งอาหารผ่าน คิว อาร์ code นะฮะ
อ่าครับ
กินอะไรครับกินอะไร
ก็หลังจากที่เรารับประทานไป แล้วนะครับ
เราเราไม่ได้รับเราเราไม่ได้ให้ให้ท่านผู้ชมดูอาหารนะฮะเพราะว่าพิธีกรกินหมดแล้วนะครับผม
คือด้วยความที่เราคราวที่แล้วที่เราไปกินร้านร้านหนึ่งเนาะแล้วเราก็สั่งไป แล้วด้วยความที่เขาเสิร์ฟช้าไม่ใช่ร้านนี้นะ มันทำให้แบบอยู่ดีๆอ่ะ เขามาบอกเราว่า เหลือเวลาอีกประมาณสิบห้านาทีร้านจะปิด
เราโทษเราเฉยเลยเหรอ
แล้วเขาเอาเขาเขาเอาปลาแซลมอนมาเสิร์ฟผมสองร้อยชิ้น
โอ้
ซึ่งผมอึ้งมาก คือไม่ใช่ว่ามากินไม่หมดนะครับ ปัญหาคือ คุณเวลาที่ไม่ใช่เวลาผมจะหมดนะหมายถึงเวลาร้านเนี่ย แล้วเขาไม่ได้แจ้งอะไรเลย ซึ่งผมเสียความรู้สึกมาก
แต่คุณก็
แล้วเขาเขาก็บอกว่า เขาบอกว่าถ้ากินไม่หมดจะมีการปรับ
อ่า
เขาเหลือเวลาสิบห้านาที
ครับผม
ผมตอนนั้นอ่ะ จริงๆก็ โมโหอารมณ์โมโห ก็เลยซัด กินไปประมาณกินกับพี่สองคนอ่ะ
<laughs>
อ่ะแต่ผมก็กินเกินร้อยอยู่แล้วอ่ะกินก็ซัดไปประมาณสิบไม่ถึงสิบนาที อืมเราไม่ใช่นักแข่งกินนะครับวันนั้นทรมานจริงมันไม่ใช่ว่ามันกินไม่หมดนะคุณแต่มันกินแบบกินรีบอะความอร่อยไม่มีเลย
อืม อืม
ขนาดเลอออกมายังมีกลิ่นคาวปลาอะไรเงี้ยเป็นความแค้น
ใช่ใช่
คือคือเราไม่เคยมีปัญหาเรื่องกินเหลือหรือว่าสั่งเกินนี้นะผมงงมากเลยว่าทำไมผมถึงสั่งไปสองร้อยชิ้น นะครับหลังจากนั้นวันนี้พวกเราเลยไม่ได้สั่งมาแบบเยอะๆมาปกติจะสั่งมาเต็มโต๊ะแล้วถ่ายเนาะ อ่าแต่อันนี้เราไม่สั่งเราก็เลยสั่งค่อยๆทยอยมาเรื่อยๆเรื่อยๆซึ่งร้าน
ใช่
Oshinei เนี่ยดีอย่างที่ผมบอกว่าที่เนี่ยเขาจะเสิร์ฟเรื่อยๆ เขาไม่มีกักไปเลยมันเลยทำให้แบบ คนจะกินคนมันหิวอ่ะพอจะถ่ายจะถ่ายปุ๊บคนก็กินจะถ่ายปุ๊บผมก็กินผมก็กิน
อ่า
เนี่ยมันก็เลยหมดเรื่อยๆแต่
นะครับระหว่างนั้นก็อาหารมาอีกแล้วนะครับ
เนี่ย อ่ะเมื่อกี้เรากินไปเซตแรกนะครับก็ ก็ลองหมดทุกอย่างแล้วอันนี้เป็นเซตที่สองนะค่อยๆมา
อ๋อมีส้มตำด้วยเหรอครับ
อันนี้เป็นยำปลาแซลมอนครับ
ยำแซลมอนเนาะ
ใช้ได้เลยครับจริงๆถ้าเอามะนาวมาเพิ่มจากมันจะมีพวกสเต็กมันจะแถมมะนาวมาบีบมะนาวเพิ่มก็ได้แล้วแต่คนชอบเนาะ
อันนี้คืออะไรครับ
อันนี้เป็นเนื้ออันนี้เป็นเนื้อครับเนื้อย่าง อ่าซีอิ๊วอันนี้เป็นหมูย่างซีอิ๊ว
อ๋อ
อ่าเมื่อกี้ผมลองกินทั้งซีอิ๊วทั้งเกลือละอ่าเกลือมันจะมีความ มันไม่ค่อยจุยซี่เท่าไหร่เนาะหมายถึงว่ามันมีความแห้งของมันมันแล้วแต่คนชอบนะแต่ผมชอบอะไรที่มันไม่แห้งมาก นะครับใช่
อ่า
อันนี้ก็เป็นแกงกะหรี่กินเมื่อกี้ก็โอเคนะครับเมนูจะมีตัวของอ่ากุ้งมีเมนูเทมปุระด้วยกุ้งเทมปุระอร่อยมาก นะครับตัวแป้งเขาจะมีความ อารมณ์แบบมันไม่ใช่เหมือนซูชิทั่วไปที่แป้งจะหนาอันนี้แป้งจะบางเบานุ่มแล้วตัวกุ้งก็มีความคือกินแล้วมันจะมีความสดนะครับ มันไม่ได้สดมากแต่คือมันจะมีความสดมันไม่ใช่แบบกุ้งเน่าๆกุ้งแบบที่เราเจอทั่วไปกินเข้าไปแล้วอร่อย ผมก็เลยอ่ะสั่งตัวแกงกะหรี่มาราดก็โอเคครับอร่อยเลยแหละ แกงกะหรี่นี่จะเบากว่าแกงกะหรี่ข้างนอกทั่วไปเนาะเพราะว่าเขาเขาทำมาให้รสมันไม่จัดมากเพื่อที่เราจะสามารถที่รับประทานอาหารได้หลากหลาย เนาะ หลากหลายครับผมอืมแล้วก็วันนี้จริงๆมันจะมีเมนูชาบูด้วยนะครับแต่ด้วยความที่อ่า ชาบูที่นี่ต้องผมยอมเลยว่าน้ำน้ำน้ำซุปชาบูเขาหอมอร่อยมากถ้ามาตั้งเนี่ยกลิ่นมันจะกระจายเพราะรอบที่แล้วผมผมกินไปละแต่รอบเนี้ยด้วยความที่คิดว่าถ้าเอาชาบูมาด้วยอย่างเงี้ย อาจจะกินกันไม่หมดเพราะว่าวันนี้อยากกินอาหารทุกๆเมนูของที่นี่เลย นะครับเนาะก็เลยแบบลองสั่งอย่างละอย่างละอย่างอย่างนี้แทนอืมถ้าโอกาสหน้าถ้าได้มาอีกเดี๋ยวค่อยเรามาขอรีวิวชาบูแล้วกันเนาะ อืม
คือถ้ากินชาบูอ่ะเราก็จะกินไอ้อย่างอื่นไม่คุ้มปลาดิบอะไรไม่คุ้ม
อ่า ก็ส่วนหนึ่งครับ เพราะว่าด้วยอย่างผมว่าคือชาบูมันอร่อยพอมากินชาบูปุ๊บมันก็จะแบบ มันจะมันเป็นคาวอะคาวของคาวของคาวเนาะอืมนั่นแหละ
เออ เดี๋ยวเรามีไอติมด้วยใช่ไหม
มีไอติมครับไอติมก็เด็ดนะ อืม
เดี๋ยวเราค่อยดูกันนะ
โอเคครับงั้นเดี๋ยวผมจะกินรอบสองต่อก่อนเนาะเดี๋ยวไอติมเดี๋ยวเดี๋ยวถ่ายให้ดูแล้วกันเนาะเดี๋ยวสั่งเป็นเซตสุดท้ายแล้วกันก็ ช่วงท้ายของรายการเนาะ ไม่มีรายการไม่หรอกแค่แดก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 บ่น ก็อันนี้เป็นไอศครีมที่ทางร้านมีนะครับจะมีรสนม กับรสชาเขียวเนาะแล้วก็มี two-tone แบบนี้ นะครับก็ด้วยสภาพร่างกายตอนนี้ two-tone เลยแล้วกันเนาะ ก็ในเป็นสุดท้ายแล้วตอนนี้ก็ยังกินไม่หมดกัน
ด้านรสชาติเป็นไงบ้างครับผม
ไม่รู้เลยครับ
ไม่รู้รส
ไอศครีมก็หวาน หวานหวานไม่เลี่ยนหวานหวานสดชื่น อืมโอเคนะ ขนาดกินของข้าวอิ่มก็ตบด้วยไอศครีมต้องถ้วย โอเคนะ
อ๋อเราเราลืมบอกไปนะครับว่าที่นี่นะ อ่า service charge สิบเปอร์เซ็นต์
อืม
นะครับ แล้วก็มี แวต อีก เจ็ดเปอร์เซ็นต์
อืมเดี๋ยวพูดถึงเรื่องอะไรพวกนั้น ของเข้ามากินแล้วเจอคุณภาพของอ่ะคุณคุณไม่ยอมจ่ายแค่ห้าสิบแน่นอน
แต่แต่บริการดีใช่ไหมบริการดี
บริการโคตรดีครับของอร่อย
อ่า
นะผม อาจจะผมตีว่าเสียเพิ่มอีกร้อยนึงผมก็ไม่มีปัญหา
สบายเนาะ
เพราะถ้าคุณ
วัยรุ่นสร้างตัว
จริง คุณอาจจะคิดว่ามันดูแพงแต่ถ้าคุณมาเจอกับคุณภาพของของรสชาติอร่อยบริการที่ดีบรรยากาศสุดยอดไม่แพง
อ่า
อืมอร่อยอ่ะ
โอเคอ่ะเดี๋ยวเราส่งท้ายด้วยไอติมนะฮะ
อืมบ๊ายบาย
อ่า
อร่อย